ครับผมสวัสดีครับพี่บุญมีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เมื่อนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ มาขอถ่ายวิดีโอนะครับขอความรู้อีกคือเก่านะครับ พาพี่น้องมาเบิงสวนใหม่เพิ่นนะครับสวนนี้เพิ่งปลูกได้จักเดือนเฮ้อพี่บุญมี
ประมาณ5 เดือนนะครับ
5 เดือนเนาะครับ
ครับ
ปลูกทุเรียนพันธุ์หยังนี่ครับ
อยู่นี่มันสิมีหลากหลายสายพันธุ์อยู่นี่ <laughs> มีตัวนี้นี่สิเป็นหมอนทองนะครับ มันจะมีหมอนทอง
โอ้
มีหนามดำ มี พวงมณี
อืม
มีก้านยาว มีมูซันคิงอยู่นี่
โอ้
<laughs> มันทดลองอยู่นี่ก็ได้
อยู่นี่ยังเป็นแปลงทดลองอีกอยู่บ่ครับ
แปลงสาธิตอีก แปลงสาธิตอีกอยู่นี่ก็ได้นะครับ
<laughs> ทดสอบทดลองอีกอยู่คือเก่าเนาะ
ครับ อันนี้ก็เป็นหมอนทองในห้องก็ได้5 เดือนนะครับ
ครับโอ้ แต่ความงามเนาะครับ
อันนี้ปลูกอยู่บนคูสระอันนี้นะครับ
ปลูกอยู่บนคูสานะครับนี่ครับ
ครับสระโครงการนั้นธนาคารน้ำใต้ดินนี่นะของ
อันนะครับ
อบจนี่นะเพิ่นขุดให้นะครับ
นี่นะครับจากที่เพิ่นได้เฮ็ดผิดพลาดมาครับ เพิ่นก็เสียเวลามาดน เพิ่นมาเฮ็ดใหม่นี่ครับสวนใหม่เพิ่นครับ และยังมีอีกสวนหนึ่งอยู่นะครับ <laughs> สวนนี้คือ
คือสวนล่าสุด
สวนล่าสุดนะครับเพิ่งเฮ็ดได้จักเดือนก็ไอ้
เพิ่งได้5 เดือนครับ
5 เดือนเนาะ
เพิ่งปลูกได้5 เดือน เพิ่งเฮ็ดระบบน้ำเพิ่งเสร็จนี่นะครับ
ระบบน้ำเพิ่งเสร็จเนาะ แต่ว่างามเนาะครับสวนนี้เนาะโอ้
เพราะว่า
อัน
<coughs> ตัวนี้มันก็เลยได้รองพื้นน้ำอยู่ตัวนี้ได้ใส่
นะครับอ่ะเดี๋ยวย่างไปส้มเป็นนะครับเอา ความรู้ไปนำอันอยากถามมันเรื่องนั้นนะครับ ปลูก เข้าในร่องก้นหลุมมาครับซุ้มนี้
ครับตัวนี้ได้ร่องก้นหลุมอยู่ใส่แกบดิบนะครับแต่เป็นแกบเก่าๆนะครับ แล้วก็ผสมกับอัน ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ต้นละประมาณ5 ขีดนี่แหละครับบ่ถึงกิโลดอกนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำดำนะครับ
โอ้น้ำดำ
ครับตอนนำมาปลูกที่แรกก็สิประมาณซ้ำนี่แหละนะครับ
ครับต้นจักบาทครับ
ประมาณ20 เส้นครับ
ซื้อ ต้นจักบาทนี่ครับ
อันนี้สั่งเพิ่นมาจากภาคใต้นะครับ
โอ้โห
ต้นละ250 บาทนะครับ
น้ำดำนะครับสร้างจากภาคใต้ตัวนี้ครับ
จักแมนบ่แมนดอกเพิ่นว่าน้ำดำกับน้ำดำน้ำเพิ่นตัวสั่งน้ำดำ
<laughs> นะครับ
ครับตัวนี้ก็สิเป็น หมอนทองตัวนี้นะครับเพราะว่าสิปลูกซับกันนะครับสิเป็นหมอนทองเป็นน้ำดำหมอนทองน้ำดำ นะครับสิปลูกสลับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำดำมันจะเฮ็ดให้หมูออกดอกง่ายออกลูกง่ายติดลูกง่ายมาสั่น
ครับ
ก็เลยทดลองเบิ่งอีกนะครับปลูกซับวางนะครับ
พ่นยาอย่างนี้ครับเห็นขาวๆ
อันนี้ที่เป็นยาฆ่าเชื้อรา
<coughs> ครับ
เป็น อีหยังกลยา
คือเซฟวินนี่บ่ครับ
บ่ว่ามันเซฟวินมันเป็นยาผงนี่ล่ะ เขาเอิ้นอีหยังก็ล่ะ
ครับ
ยาฆ่าเชื้อรา ลืมชื่อแล้วล่ะบัดนี้
เดี๋ยวจังไปถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ
<laughs> ยาอัน
มันหลายยา
ออกก็บ่ออก <laughs> อันนี้ที่เป็นน้ำดำนะครับ
อันนี้ก็น้ำดำเนาะครับ ใส่หัวสปริงเกอร์มินิเนาะ
ครับดัดแปลงอันนี้นิดหน่อยหัวน้อยๆนะครับหัวประหยัดน้ำนะครับ
โอ้
เพราะว่าเขาบ่มีไฟฟ้าอยู่นี่
สวนล่าสุดนี่ ปรากฏว่าการเจริญเติบโตเนี่ยบ่มีการสะงักเลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับ
นะครับโอ้ยใบ
กิ่งข้าง
ปุดนะครับใบ คืบนะครับ ใบเป็นคืบนะครับ คืบกว่าๆ
คือว่าการเจริญเติบโตก็ดีอยู่
การเจริญเติบโตดี
ยอดดีอยู่นี่นะครับ
นะครับ เป็นคืบนะครับคืบให้เบิ่งจะได้รู้นะครับ ถ้าเบิ่งในกล่องอาจจะบ่รู้ คาดว่า3 ปีหรือ4 ปีอยู่นี่น่าจะออกลูกแล้วแบบนี้
ครับพุ่นละ
บ่มีการสะงักนะครับ
คำนวณเอา5 ปีคือเก่าพุ่นละ
<laughs>
<laughs>
การค้นคว้าวิจัย <laughs> น่าจะประสบผลสำเร็จแล้วนะครับของเพิ่น
นี่ ตัวนี้เป็นหมอนทอง
ครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำดำ เนี่ยระบบน้ำก็ซึ่งเขาก็แล้วได้
น้ำดำเนาะ <coughs>
2-3 มื้อนี่นะครับ
ระบบน้ำนะครับ
ครับ
อันนี้
ระบบน้ำใช่
ระบบน้ำเสริมเนาะ
ครับ
เจาะเท่าไหร่นะครับ ค่าเจาะ
ค่าเจาะ 8,500 ครับค่าเจาะ4 นิ้ว
4 นิ้ว 8,500 นะครับ
ลึก50 เมตร
โอ้
เอาลึกไว้ย่านนาแรงมันบ่พอใส่ <laughs> ครับ
50 เมตร
ผมมีไฟฟ้าก็ใส่ระบบพลังแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์
ใส่โซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง ผลละครับแสงตัวรับแสงนะครับ แต่ว่าอยู่ในนี่ก็เอาไว้ให้
นี่ตู้ control อยู่นี้
ครับใส่ตู้ control นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์
ตัวนี้ก็หมอนทอง
อันนี้หมอนทอง นะครับพรางแสงน้ำนะครับตัวนี้
เพราะว่ารับแสงเต็มๆฟังนี่
<coughs> แสงแดดมันแห้งนะครับ
ไป เดี๋ยวมันจะบ่หยุดชะงักการเจริญเติบโตมันไปเรื่อยๆ
บ่ให้หยุดชะงักเพิ่นว่าให้มันเจริญเติบโตได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้เอาไป คายน้ำใส่กับแดดเนาะครับ <laughs> แดดแห้งหลายใบมันก็น้อยลงเนาะ
ตัวนี้จะเป็นมูซันคิง <coughs> ต้นน้อยนิดเดียวอันนี้ต้นเขาคัดทิมแล้วตัวนี้ต้นเลือเลือกเขาแถม
อันนี้ต้นแถมนะครับ
ครับ
โอ้ต้นแถมน้อยๆก็ยังเอามาบำรุงได้อีก โอ้เขาตา นี่แหละ ท่านได้มีประสบการณ์แล้วนะครับ
ครับกำลังแตกยอด
ได้มีประสบการณ์แล้วไปได้ดีแล้วบัดนี้ของเพิ่น
นี่เป็นมูซันคิงคือกัน
ปลูกจักต้นนี่ครับอ้อมนี่
อยู่นี่อ้อมอยู่นี่ประมาณ35ต้น นี่น้ำขอบสระนี่35ต้น
30 โอ้ งามทุกต้น โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้หมอนทองบ่ครับ
น้ำดำ
โอ้
อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์ภาคเข้าก็ได้ตัวนี้
น้ำดำนะ
<laughs>
<laughs> น่าจะตอบโจทย์พระสันเพิ่นว่า นะครับพางแสงนะครับอากาศร้อน
แต่ว่าต้นมันอาจจะแพงต้นกล้าจะแพงจักหน่อย250 บาทต้น20 เซน
20 เส้น250 บาทว่าสันต้นหนึ่ง พร้อมส่งนะครับ
ตอบตรง
โอ้สวยถูกต้นเลย กระป๋อมมาจองแล้ว
<laughs> กระปอมจองทุกต้น
กระป๋อมมาจองแล้ว
มีต้นไผ่ต้นมันเด็กกระปอมก็ได้
<coughs>
นะ
งามครับ
ในร่องยางในกระปลูกคือกันครับในร่องยางในกระปลูกอยู่ประมาณ100 กว่าต้น เพราะว่า ซีโร่ยางออกแล้วนะครับยางมันบ่งามตัวนี้นะครับ เลยปลูกซับไว้นะครับ
โอ้อยู่ในผีกระลาย
อยู่ในนี่มันสิเป็นก้านยาวกับมูซันคิงกับอัน พวงมณี
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวซูมไปเบิ้งนะพี่น้อง
สามอย่างอยู่ในนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวเพิ่นเตรียมการไว้พุ่นนะครับ อยู่ในสวนนี่เท่าใดครับในสวนยางนี่
ในสวนยางร้อยประมาณ100ครับ
ประมาณ100 ต้นว่าซั่น เพิ่นสิได้โละยางออก นะครับ
ฉีดบ่ไหวแล้วมันหลายโพด
<laughs> ยางก็หลาย เอาทุกอย่างที่มันเป็นเงินเนาะครับ
ครับ
ลงไปทั้งน้ำมันก็เป็นปลาอีก
<laughs> อยู่ในน้ำก็จะเป็นปลาบึก
ปลาบึกครับเป็นเลี้ยงปลาบึก
นี่อันนี้ก็หมอนทองนี่
นี่ก็หมอนทอง
กำลังดีคือกัน
โอ้ย อวบๆงามๆ สวรรค์เนาะครับโอ้
กำลังแตกดีเลย เพราะว่าเพิ่นได้น้ำไหม้ได้เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำเสร็จตะกี้หิวหด ว่าสิหิวขึ้นมาจากสาได้พี่น้องเต้าขึ้นมาพุ่นละ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นหมอนทองนี่นะครับ ใบก็ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ
โอ้ <laughs> อาหารทางใบซุมนี่เฮ็ดจังไดนี่ครับ
คือกันคือเก่าอาหารทางใบก็ได้แคลเซีย้มโบรอนตัวเก่าละสูตรหนึ่ง
โอ ย แคลเซียมโบรอนสูตรหนึ่งนะครับ สวยครับสวยครับ แพ้แล้วอันนี้
ไว้ฮอนยาหกแล้วผุนยาก็สวยคือกัน
<laughs> หญ้าก็สวย
เนี่ยครับ จากซื้อมาเบียร์ละ เบียร์หนึ่งมัน250แต่ว่าความสูงใน1 คืบนะครับ อันนี้ปลูกไป ได้5 เดือนครับ ที่เป็นซ้ำนี่แหละครับ
โอ้จนท่วมหัว นะครับคำแม่น คือเฮาบ่มีความรู้คือเก่าเนาะ
อันนี้คิดว่าสิเฮ็ดให้มันประสบผลสำเร็จตัวนี้ ให้เร็วที่สุดตัวนี้คิดว่า ถ้าเป็นไปได้
อ่า
ถ้า สภาพอากาศบ่เลวร้าย <laughs> พี่น้อง ถ้าสภาพอากาศเลวร้ายก็ มันก็สิเขาคล้ายๆเก่าแหละนะครับ
ครับ
นะครับ
ภาคอีสานเฮานะครับ
ต้นมันงามวันนี้
มัน
ต้นมันงามแห้ง
ปัญหาหลายนำมันสภาพอากาศนะครับ
ครับ ต้นมันก็แล้วแต่ต้นขึ้นต้นบ่ขึ้นแต่ว่ามันก็พยายามขึ้นไปได้คือกันล่ะ
อืม เออก็แตกยอดอยู่เนาะ
แตกยอดอยู่ เครือก็เกี่ยวดี
ถ้าภาคอีสานเฮามันบ่สงักนำสภาพแวดล้อมสภาพอากาศนี่ห่วย4 ปีก็ได้การแล้วนะครับ
ครับก็ไปได้เรื่อยๆอยู่ ตัวนี้ยอดแก่แล้วตัวนี้
อืม ใบตันแล้วกำลังแท่ง ใหม่อีก
ตัวนี้ก็หมอนทองนี่ ก็ขึ้นดีอยู่ยอด <laughs> แตกยอด เบี้ยเล็กนิดเดียวอันนี้ก็ได้
ช่วงนี้ ดินคือเปลี่ยนสีดำๆครับใส่อีหยังแน่ครับ
ตัวนี้นี่ได้ซอยหากน้ำตัวนี้ได้ใส่ฮิวมิก ผสมน้ำราดพร้อมตัวนี้นะครับเพื่อเร่งหาก
อ๋อ โอ้
ให้เจริญเติบโต
นั่นแหละ
ปรับสภาพดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยพร้อมตัวนี้
นั่นน่ะเคล็ดลับเพิ่นตัวนี่เกือบบ่ถามตัวนี้
ครับ มันก็เลยออกเป็นสีดำๆฮิวมิกครับ
ฮิวมิก ใส่อันยิบซ้ำน้ำอยู่บ่นี่ครับตัวนี้ก็ได้ใส่บ่
ตัวนี้ก็ได้ใส่ยิบซ้ำตัวนี้ก็ได้
โอ้มี
ต้นละหนึ่งกำมือใส่หลายบ่ได้มันบ่พอ <laughs> มันได้สอบเดียว
เพิ่นใส่แค่หนึ่งกับมือนะครับ
<laughs> โรยรอบ
ฮิวมิกใส่จังใดนี่ครับ
ๆฮิวมิกกับ ผสมน้ำนะครับซ้อนหนึ่งต่อบัวหนึ่ง บัวรดน้ำเขานี่นะครับ
ครับ หนึ่งซ้อนต่อบัวรดน้ำนะครับพี่น้อง
เพื่อ ครับ
จำไว้นะครับ
มันสิมีบอกอยู่ดอกอยู่ในซ่องมัน ถ้าเอาซื้อมาใส่ก็ได้
ครับอัน ฮิวมิกกาหยังก่อนฮะ
บ่ได้ระบุกา อันใดก็ได้นะ ฮิวมิกว่าแต่เป็นฮิวมิกปรับสภาพดินปรับ
เนาะ ครับ เออ
ซอยให้ รากเจริญเติบโตเบิดละฮิวมิก
เออ กระตุ้นรากเนาะ
เฮ็ดให้รากแตกดี ในเมื่อรากไปใบยอดก็ต้องไปนะครับมันก็ต้องไปนำกัน
ครับ ปุ๋ยทางดินนั้นใส่ปุ๋ยหยังนี่ครับ
ตัวนี้
รุ่นน้อยนี่
รุ่นน้อยนี่ก็มาใส่นำกันครับตัวใหญ่ครับ28 20
20 28 20 โอ้
ครับ กะซ้ำนี่กับต้นละหนึ่งยิบมือนะครับ หรือว่า
ยุบมือเนาะซ้อนหนึ่งบ่
หนึ่งซ้อนนะครับว่ามันซ้อนพูนๆเด้ซ้อนผู้ดีเพียงๆนะครับแล้วก็โรย
อ๋อ เออซ้อนปาดออกแน่
ครับโรยรอบบริเวณปลายทรงพุ่ม
ครับอันชีวภาพนี่ใส่หยังครับ
ชีวภาพนี่เป็นขี้ไก่อัดเม็ด
โอ้ขี้ไก่
ตอ นร่องก้นหลุม
ร่องก้นหลุมมันใส่ขี้ไก่อัดเม็ดน้ำ
ร่องก้นหลุม ขี้ไก่อัดเม็ด
เนาะครับโอ้ ที่เขาขาเชื้อเฮ็ดหยังมาเรียบร้อยแล้ว
เขาขาเสื้อมาแล้วเรียบร้อยเขาอัดเม็ดแล้วนะเขาปั่นเม็ดแล้ว
นะครับ ขออย่างเดียวอย่าเอาอัน
มัน ยาวขี้ไก่อัน
ขี้ควาย ขี้ควายขี้ไก่สดๆลงไปร่องก้นหลุมนะครับพี่น้อง
ช่วงนั้นนะขี้ไก่ขี้กล้วยสดๆเนี่ยบ่ได้เด้ครับมันเป็นกาด
อันนี้ เพิ่นล่องมาเบิดแล้วอันนี้ ตายเรียบนะครับ
ครับ มันเป็นก๊าซมันบ่แม่นเชื้อราดอกครับมันเป็นก๊าซเพราะว่าเขาหดลงไปแล้วมันสิเกิดความร้อน เกิด
โอ
การหมักหมมมันสิเกิดความร้อนหากไหม้หากเน่า
้ โอ
ครั้บตัวนี้
ครับ
มันก็เลย เชื้อราก็เลยกินต่อไปอีกเข้าก็เลยมาว่ามันเป็นเชื้อรา
เออ
<laughs> ที่จริงนะมันเกิดก๊าซ
ครับ โอ้ยจะเป็นงามอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ครับครับผม
เอาเส้นนี้แล้วเนาะพี่น้อง
คลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณอัน
ครับสวัสดีครับ
ที่บุญมีหลายๆนะครับคลิปนี้ก็ได้ที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ
ครับผมได้บุญหลายๆเด้อสวัสดีครับ